สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมหินอุกกาบาตหรือ Meteorite นั่นเอง ในกลุ่ม Meteorite Classification จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับเพื่อนๆ เรามาดูกันเลยนะครับ มีอยู่ ห้า ภาพ หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ภาพนะครับ มา อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพแล้วขยายดูเองได้เลยนะครับ เห็นผิวละลายไหมครับ นี่แหละ เสียดสีชั้นบรรยากาศของโลก เห็นผิวตรงนี้ละลายไหมครับ แน่ บางทีเม็ดทรายบางเม็ดก็มีรูปเป็นหยดหยดลงมาเลย เห็นไหมครับ ผิวละลายชัดเจนนะครับ กดหยุดดูภาพเองนะ ดูครับ ดูผิวละลาย กดหยุดดูภาพเอง ดูผิวละลายครับ อันนี้มีละลายน้อยหน่อย อ่า ตรงนี้ก็มีละลายให้เห็นนะครับ กดหยุดดูภาพเองนะ อ่า กดหยุดดูภาพเอง ดูผิวละลายเองนะครับ กดหยุดดูภาพเอง ดูผิวละลายเองได้เลย เอาเลยครับ กดหยุดดูภาพเองนะครับ โอเคครับผม อุกกาบาตหินสีน้ำตาลนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะครับ